Patch 0.9 540.78547 สวัสดีทุกคนเราบอกว่าเราจะพบกันเร็วๆนี้ patch ใหม่ พร้อมเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมและการแก้ไขข้อบกพร่องอีกมากมายลองดู น่าเสียดายเนื่องจากจำนวนการเปลี่ยนแปลง และการแก้ไขจำเป็นต้องใช้การล้างแบบนุ่มนวลในการอัปเดตนี้ มาเริ่มต้นด้วยองค์ประกอบ BB ใหม่ และสารพัดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกัน เราขอขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมในการสำรวจองค์ประกอบ BB ที่เราทำเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เนื่องจากทุกสิ่งที่นำเสนอในที่นี้เป็นผลลัพธ์โดยตรงดังนั้นอย่าลืมจับตาดูสิ่งเหล่านี้มากขึ้น เมื่อเราทำเริ่มต้นด้วยองค์ประกอบ BB ใหม่ อย่างที่คุณเห็นเรามีองค์ประกอบใหม่มากมายที่คุณขอให้เพิ่มเข้ามา ขณะนี้เราได้เพิ่มสิ่งต่อไปนี้ บันได รองรับคอมโบผนังล่างและกลาง ชื่นชมยินดี รองรับลามแสง L ผนังครึ่งความกว้าง ตัวเลือกหน้าต่างเพิ่มเติม พื้นมีช่องเปิดฟัก ประตูมีรู เก้าอี้ใหม่ ด้วยเหตุนี้ความเป็นไปได้ที่คุณสามารถสร้างได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก และตอนนี้คุณสามารถสร้างได้มากขึ้นตัวอย่างเช่นโรงรถที่สามารถเล็กลง และยังรองรับยานพาหนะได้มากขึ้น นั่นไม่ใช่ทั้งหมดคุณสมบัติอีกประการหนึ่ง ที่ได้รับการร้องขออย่างสูงคือการเปลี่ยนแปลงที่เราทำกับรากฐาน ตอนนี้มันกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงมากขึ้น เรื่อยๆทำให้ไม่สามารถคลานผ่านได้ ดังนั้นคุณจะไม่ต้องล้อมรอบฐานรากคอนกรีตของคุณด้วยองค์ประกอบอื่นๆ อีกต่อไปเพื่อความปลอดภัย ดังที่คุณเห็นในภาพหน้าจอด้านบนและได้กล่าวถึงแล้ว ใน The Block คุณยังสามารถทาสีองค์ประกอบ BB ของคุณได้ทันที ไม่ว่าจะพรางตัวหรือแสดงสไตล์ของคุณทางเลือกขึ้นอยู่กับคุณ การรวมองประกอบการจัดเก็บเช่นหีบสมบัติและการจัดระเบียบสิ่งของไม่เคยง่ายอย่างนี้ มาก่อนเพียงหยิบกระป๋องสเปรย์ถือ F บนองค์ประกอบแล้ว ทาสีออกโอ้และเรายังไม่เสร็จจำป้อมปราการหน้าต่างที่คุณสามารถใส่บนหน้าต่างสำเร็จรูปได้หรือไม่ ตอนนี้สามารถวางสิ่งเหล่านี้บนหน้าต่าง BB และรองรับคอมโบผนังได้เช่นกัน ในที่สุดเราก็ได้วางเครื่องหมายกระโดดบนองค์ประกอบ BB เพื่อให้คุณสามารถกระโดดผ่านหน้าต่าง และข้ามกำแพงได้มากเท่าที่คุณต้องการ พร้อมสำหรับสิ่งนี้แล้วหรือยังตอนนี้ Dropships กำลังบินไปรอบเกาะเทค01ตัดสินใจที่จะเริ่มเพิ่มสถานะบนเกาะและ Dropships เป็นขั้นตอนที่ 1 ของการดำเนินการนี้โปรดทราบว่านี่เป็นการเปิดตัวแบบซอฟต์เปิดตัว ดังนั้นเราจึงไม่ได้บังคับใช้กับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวและ SP สามารถเลือกรับและปฏิเสธ ได้เช่นกัน คุณสามารถทำได้ในการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ภายใต้แท็บโลก NPC Server อย่างเป็นทางการที่จะรวมสิ่งนี้ไว้คือ PV SCUM Official Server PV 1 ยุโรป 176.57 173.1 26 28102 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการของ SCUM PV 01 ออสเตรเลีย 51.161 198.166 7042 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการของ SCUM PV 01 US Central 149.88 100.85 7002 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการของ SCUM PvE สหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันออก 83.223 204.248 28202 Hardcore เซิร์ฟเวอร์ SCUM Hardcore 1 ยุโรป 176.57 173.126 28002 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการ SCUM Hardcore 01 EU 5.9 115.49 7022 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการ SCUM Hardcore 01 รัสเซีย 95.217 195.56 28302 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการของ SCUM Hardcore 01 สิงคโปร์ 15.235 181.208 7022 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการ SCUM Hardcore 01 แอฟริกาใต้ 169.150 246.103 28002 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการ SCUM Hardcore 01 ออสเตรเลีย 51.161 198.166 7002 เซิร์ฟเวอร์ SCUM Hardcore 1 สหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันออก 83.223 204.248 28102 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการของ SCUM Hardcore 01 สหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันออก 37.19 207.10 7022 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการทำไม่ยากนัก 01 แคนาดา 51.222 255.64 7002 เซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการ SCUM Hardcore 01 บราซิล 92.38 151.70 28302 เช็ดรายเดือน เซิร์ฟเวอร์ SCUM อย่างเป็นทางการ 1 ยุโรปไว้รายเดือน 46.4 39.173 7022 เซิร์ฟเวอร์ SCUM อย่างเป็นทางการ 1 สหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันออกล้างรายเดือน 83.223 204.220 28202 แล้วพวกเขาทำงานอย่างไร พวกเขามีฟังก์ชันหลายอย่าง พวกเขาจะลาดตระเวนรอบเกาะเพื่อค้นหาเป้าหมายหากคุณเห็นให้แน่ใจว่าคุณอยู่อย่างชัดเจน ถ้ามันเห็นคุณคุณจะต่อสู้หรือวิ่งและซ่อนตัว พวกเขาสามารถนำกำลังเสริมสาหหุ่นยนต์ที่ถูกทำลาย ปัจจุบันอยู่ในสนามบิน B2 เท่านั้น หรือหากคุณสะดุดสัญญาณเตือนภัยในบังเกอร์ร้างเส้นทางหลบหนีของคุณอาจถูกปิดกั้นได้ หากพวกเขาถือว่าฐานของคุณเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะพวกเขาจะมาเยี่ยม และพาเพื่อนมาด้วยตามที่ระบุไว้นี่เป็นการเปิดตัวแบบนุ่มนวลเนื่องจากเรามีแผนเพิ่มเติมสำหรับการ dropship ในอนาคตเช่นกัน แต่เราต้องการรวบรวมความคิดเห็นของคุณก่อน และปรับสมดุลก่อนที่จะดำเนินการต่อ ดังนั้นโปรดแสดงความคิดเห็นของคุณในฟอรัม Discord และอื่นๆ ราชาแห่งออฟโรดกลับมาแล้ว และมีสไตล์ยานพาหนะควาดแบบแยกส่วนอยู่ที่นี่แล้ว คุณจะเห็นว่ามีการเพิ่มเข้ามามากมายในแง่ของชิ้นส่วนที่คุณสามารถเลือกได้อย่างแท้จริงเกี่ยวกับสไตล์และฟังก์ชันการทำงานที่คุณต้องการจากมัน กรอบล้อร่างกายทหารและชิ้นส่วนร่างกายพลเรือน และชิ้นส่วนพื้นที่จัดเก็บโล่เลือกของคุณ ควอดกลับมาแล้วที่รัก หมายเหตุเพิ่มเติม น่าเสียดายที่เราพบปัญหากับชิ้นส่วนกันชนหน้าเช่นคันไถ และเดือยแหลมมันทำให้รูปสี่เหลี่ยมตกลงมาในแผนที่ ดังนั้นเราจึงตัดสินใจปิดการใช้งานในตอนนี้และเปิดตัวโดยเร็วที่สุดเมื่อได้รับการแก้ไข เมื่อพูดถึงยานพาหนะวิทยุก็กลับมาแล้วเช่นกัน การขับรถในความเงียบๆเสร็จสิ้นยุคแห่งดนตรีมาถึงเราแล้ว คุณสามารถค้นหาวิทยุติดรถยนต์รอบเกาะและติดตั้งในรถที่คุณเลือก เพียงเปิดประตูดูที่ช่องแล้วกดติดตั้ง จากช่วงเวลานั้นเป็นต้นมาให้บอกทุกคนในหมู่บ้านทราบขณะขับรถผ่านและแสดงความเหนือกว่าด้วยระบบเสียงอายุ 20 ปีในรถของคุณเราทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างใน UI ด้วยทำให้กระชับและเรียบร้อยยิ่งขึ้น ดังที่คุณเห็นที่ด้านล่างซ้ายตัวบ่งชี้จะกระจายบนหน้าจอได้ดีขึ้น ทำให้คุณมีภาพที่ชัดเจนขึ้นในขณะที่ยังคงมีข้อมูลทั้งหมด แถบนำทางมีความโปร่งใสมากขึ้น และเน้นรายการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันตัวบ่งชี้จะถูกเน้นเมื่อจำเป็นเช่นความแข็งแกร่งของคุณลดลง ชื่อเสียงและจำนวนเงินอยู่ในแท็บสินค้าคงคลังของคุณเช่นกัน ที่ด้านบนขวามันไม่ทำให้หน้าจอของคุณเกะกะเช่นกัน ในการตั้งค่าคุณสามารถเลือกระดับความโปร่งใส หรือแม้แต่ปิดองค์ประกอบของ UI ได้หากต้องการ เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับประสบการณ์ผู้ใช้ครั้งแรกเช่นกันหรือสั้นๆว่า FTU เหี่ยว FTU ตามที่เราเรียกมัน คริสเตียนเดิมพันฉันว่าฉันจะไม่ใส่สิ่งนั้นในบันทึกความคิดที่ไม่ดี เป้าหมายคืออาการคลายความเคริยศเบื้อองค์ต้อนสามรับผู้เล่นนอใหม่ และชาวยอให้ทุกคนพาอนคลายในความสอยอองค์ขวัญที่น่านอคือเกาะคำเริ่มมอต้นดอวยอการระวางไข่ การระวางไข่คารังแรกอขอองค์คุณจะทำให้แน่ใจว่าคุณจะไม่งอจากอดในที่ที่ทรัพยากรขาดแคลนอหรืออันตรายสูงงอให้โอกาสที่ยุทธทาระมอแก่คุณในการระบอแบริ่งงอขอองค์ คุณจัดกรยานจะวางไข่ด้วยล้อทั้งสองเช่นกัน ทำให้ง่ายต่อการมีการขนส่งในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในตอนเริ่มต้นนอกจากนี้เรายังลดวัสดุที่จำเป็นสำหรับองค์ประกอบ BB ระดับหนึ่งทำให้ง่ายต่อการเริ่มต้นฐานแรกของคุณ เมื่อสร้างตัวละครตัวแรกของคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกรับหรือไม่เลือกรับสำหรับผู้ที่ต้องการให้ยากขึ้น เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนที่หนึ่งและ Basics มีไว้สำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะเลือกเข้าร่วมหรือไม่ออก เราได้ทำการยกเครื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีวางไข่ของไอเทมบนเกาะให้ความสมดุลมากขึ้น และทำให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นเช่นกัน เราได้เพิ่มสิ่งที่เรียกว่ากลุ่ม cooldown วิธีการทำงานคือเมื่อคุณปล้นไอเทมหายากบางชิ้น ให้เรายกตัวอย่างที่คุณได้รับ MP5SD จากตู้เก็บของตำรวจล็อกเกอร์นั้น จะเข้าสู่ช่วง cooldown สำหรับความหายากของกลุ่ม cooldown นั้น ซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่สามารถค้นหารายการดังกล่าวได้อีกต่อไป ในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งหมายความว่าการทำฟาร์มเพื่อหาของหายากจะไม่มีอีกต่อไปโอกาสที่ดีที่สุดของคุณที่จะได้ของขวัญที่คุณต้องการต่อไปคือการย้ายไปยังพอยอื่น และลองเสี่ยงโชคที่นั่น สำหรับบเจ้าขาองค์ผู้ดูแลระบบบเซิร์ฟเวอร์และผู้ที่ต้องการปรับแต่งการตั้งค่าผู้เล่นคนเดียว คุณสามารถปรับแต่งกลุ่มเหล่านี้ได้ตามต้องการราชิสคิงที่ยอดเยี่ยมของเราได้เพิ่มลงในเอกสารการแก้ไขของขวัญพร้อมคำอธิบายทั้งหมดที่จำเป็น คุณสามารถค้นหาได้ที่นี่ เราได้ทำการปรับปรุงการเล่นเกมลอบเร้นเช่นกัน อันนี้มีไว้สำหรับเพื่อนผู้ที่ชื่นชอบอาวุธปืนของฉันทุกคนอาวุธที่ถูกระงับทั้งหมด สร้างเสียงรบกวนน้อยลงต่อ NPC ทำให้พวกมันทำงานได้มากขึ้น เมื่อต้องรับมือกับอันตรายทุกประเภทแต่คุณรู้สไตล์การแอบแฝง และสุดท้ายในฐานะของขวัญพิเศษ คุณจะได้รับหมวกใบใหม่เช่นกัน Fix the issue where AWP and AWM rifles would lose their skins when taken in HANDS. แก้ไขปัญหาที่เจียชั่วคราวจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ระหว่างซองหนังและอยู่ในมือ แก้ไขปัญหาที่คุณไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์จากผักและผลไม้ใน SP ได้ แก้ไขปัญหาที่ตัวกรองเซ็นเซอร์ไม่ทำงานเมื่ออยู่ในน้ำ แก้ไขปัญหาที่ตัวเลือกปฏิบัติต่อนักโทษจะยังคงปรากฏบนผู้เล่นที่ตายแล้ว แก้ไขปัญหาที่ดีเฟลจะสร้างจุดดำบนพื้นผิว แก้ไขปัญหาที่การโต้ตอบกับที่เก็บข้อมูลจะไม่มีเสียง แก้ไขปัญหาที่การวางไอเทมบางอย่างในคอนเทนเนอร์จะทำให้มันพลิกกลับ แก้ไขปัญหาที่เสียงไม่เล่นเมื่อเข้าร่วมกองกระสุน แก้ไขปัญหาที่คุณยังสามารถเคลื่อนไหวได้เมื่อนอนราบอีโมติคอน แก้ไขปัญหาที่บางครั้งกล้องจะล็อกเมื่อขับขี่ยานพาหนะ แก้ไขบั๊กที่กล้องมุมมองบุคคลที่ 3 จะหมุนหลังจากถูกน็อกเอาท์ แก้ไขปัญหาที่มินิเกมแป้นกดหมายเลข จะมีความพยายามเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้ง แก้ไขปัญหาที่แพลตฟอร์ม AK จะมีตัวเลือกการยิงกลับด้าน แก้ไขปัญหาที่คุณยังสามารถสร้างระเบิดบนเซิร์ฟเวอร์ที่ปิดใช้งานได้ แก้ไขแอนิเมชันที่ไม่ได้ใช้งาน VSys as well แก้ไขปัญหาที่ยังคงมีนิตยสารแม้จะไม่มีนิตยสารก็ตาม แก้ไขปัญหาที่การบรรจุกระสุนในนิตยสารดีเกลจะทำให้กระสุนล่องหน แก้ไขปัญหาที่ไม่สามารถจุดไฟไอเทมได้ในขณะที่อยู่บนพื้น แก้ไขแอนิเมชันด้ามจับที่ไม่ถูกต้องสำหรับไอเทมต่างๆ แก้ไขปัญหาที่บางครั้งเมฆจะกระพริบ แก้ไขปัญหาที่บางครั้งคุณสามารถข้ามความจุน้ำหนักสูงสุดของเสื้อผ้าได้ แก้ไขปัญหาที่ราคาซื้อขายของเทรดเดอร์บางรายแสดงไม่ถูกต้อง แก้ไขปัญหาที่บางครั้งการปรุงอาหารจะทำให้อาหารขับไล่ แก้ไขปัญหาที่นักโทษจะตายทันทีเมื่อกระโดดออกจากเครื่องบิน ตอนนี้เรือยนต์มีเสถียรภาพมากขึ้นในน้ำ ลดการกระจายของปืนลูกซอง 30% เพิ่มความเสียหายของปืนลูกซอง 30% ลดคะแนนชื่อเสียงที่ได้รับจากการประดิษฐ์กระสุน AP การตั้งค่าการทำงานของแจ็ครถสามารถถูกขัดจังหวะได้แล้ว เพิ่มความเสียหายที่ทำกับผู้เล่นเมื่อชนกับยานพาหนะ และลงจากม้า ดังนั้นการตกจากจักรยานหรือควอด คุณไม่จำเป็นต้องมีทักษะทางวิศวกรรม เพื่อซ่อมแซมองค์ประกอบ BB อีกต่อไป ตอนนี้โดรนสามารถดูได้ว่าสิ่งของที่เก็บของหรือยานพาหนะถูกล็อกหรือไม่ ตอนนี้โดรนสามารถดูเปอร์เซ็นต์ของสุขภาพขององค์ประกอบ BB ได้แล้ว ทั่วไป การตั้งค่านี้อยู่ภายใต้ ทั่วไป ในเกมขยะ Neighbors on Ground 0 เปิดใช้งานการวางไข่บนพื้นดินแทนการกระโดดร่มไปที่เกาะโลก การตั้งค่าเหล่านี้อยู่ภายใต้ โลก NPC ในเกมขยะ Enable Encounter 0 เปิดหรือปิดการเกิด dropship แบบสุ่มในโลกที่เปิดกว้างขยะ Enable Dropship Abandoned Bunker Encounter 0 เปิดหรือปิดการเผชิญหน้า dropship ที่เกิดจากสัญญาณเตือนบังเกอร์ที่ถูกทิ้งร้างขยะ Enable Dropship SBD Encounter ER 0 เปิดหรือปิดการเผชิญหน้า dropship ที่เกิดขึ้นบนฐานของผู้เล่นที่ทรงพลังขยะ BSBD Encounter Minimum Elements Start 1 จำนวนองค์ประกอบขั้นต่ำที่จำเป็นในการเริ่มการเผชิญหน้ากับอาคารฐาน-1แสดงถึงค่าเริ่มต้น ซึ่งก็คือ 100 การเผชิญหน้าจะเริ่มขึ้นหลังจากจำนวนองค์ประกอบถึง 100 ค่าที่ตั้งไว้ที่ 0.10 จะถูก clamp เป็น 10 ขยะ BASEBUILDINGENCOUNTERMINNUMELEMENTSTOEND 1 จำนวนองค์ประกอบที่เหลืออยู่ที่จำเป็นสำหรับการเผชิญหน้ากับอาคารฐานที่จะสิ้นสุดลง-1หมายถึงค่าเริ่มต้น ซึ่งก็คือ 50 การเผชิญหน้าจะสิ้นสุดลง หลังจากจำนวนองค์ประกอบที่เหลือถึง 50 ค่าที่ตั้งไว้ที่0ถึง5จะถูก clamp เป็น 5 ขยะ Enable Sentry Respawning 1 การตั้งค่านี้จะเปิดหรือปิดการเกิดใหม่ของ Point Sentry ผ่านเลือด dropship สิ่งนี้ไม่ส่งผลต่อการเกิดใหม่โดยรวมของยามบนเกาะในเกมการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์เกม เปิดใช้งาน Point Sentry Respawning การตั้งค่าเหล่านี้อยู่ภายใต้ โลก การล่าสัตว์ ในเกมขยะ Bear Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงพลังชีวิตของหมีค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Boar Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงพลังชีวิตของหมูป่าค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Chicken Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงพลังชีวิตของไก่ ค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Deer Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงสุขภาพของกวางค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Donkey Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงพลังชีวิตสำหรับลาค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Goat Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงพลังชีวิตสำหรับแพะค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Horse Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงพลังชีวิตสำหรับม้าค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Rabbit Max Multiplier 1 0 0 0 0 0 0 ตัวดัดแปลงพลังชีวิตของกระต่ายค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ขยะ Wolf Max Multiplier 1 0 0 0000 ตัวดัดแปลงลงพลังชีวิตของหมาป่าค่าต่ำสุดสำหรับสิ่งนี้คือ 0.1 และค่าสูงสุดคือ 100 ยานพาหนะการตั้งค่าเหล่านี้อยู่ภายใต้ ยานพาหนะวางไข่ ในเกมขยะ IS Max Amount 50 จำนวนสูงสุดของ IS Quas ที่จะมีอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ขยะ IS Max Functional Amount 20 จำนวนสูงสุดของการวางไข่ Resist Quas ที่ใช้งานได้ขยะ IS Purchase Amount 5 จำนวน IS ที่คุณสามารถซื้อได้จากผู้ค้า คุณสมบัติ การตั้งค่าเหล่านี้อยู่ภายใต้ คุณสมบัติ การวางไข่ของไอเทม ในเกมขยะ Enable Item Cooldown Groups 1 เปิดหรือปิดกลุ่ม cooldown ไอเทม ขยะ Item Cooldown Groups Duration Multiplier 1 000000 นี่คือการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ที่คูณค่าที่ตั้งไว้ใน cooldown min และโคคุณสมบัติ cooldown max สามารถใช้เพื่อคูณค่าที่ตั้งไว้หากคุณต้องการเพิ่ม หรือลด cooldown ที่ตั้งไว้บนเซิร์ฟเวอร์ของคุณ โดยไม่ต้องงอเปลี่ยนทุกกลุ่มด้วยตนเอง การตั้งค่าเหล่านี้อยู่ภายใต้ คุณสมบัติ เบตเตเลตในเกมขยะ Enable New Player Protection 1 เปิดหรือปิดการป้องกันผู้เล่นใหม่ ขยะ New Player Protection Duration 120 000000 กำหนดระยะเวลาที่การป้องกันผู้เล่นใหม่ จะคงอยู่ค่าจะแสดงเป็นนาทีค่าต่ำสุดคือ 120 และค่าสูงสุดคือ 1440 ขยะ Automatic Parachute Opening 1 เปิดหรือปิดการเปิดร่มชูชีพอัตโนมัติ ขยะ Hide Quick Access Bar 0 หากตั้งค่าเป็น 1 มันจะบังคับให้ทุกคนบนเซิร์ฟเวอร์เล่นโดยไม่เห็นแถบการเข้าถึงด่วนขยะ Hide Life Indicator 0 หากตั้งค่าเป็น 1 จะบังคับให้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เล่นโดยไม่เห็นตัวบ่งชี้สุขภาพความแข็งแกร่งอาหารและน้ำ สิ่งเหล่านี้เขียนโดยคิกดังนั้นถ้าผิดไปตะโกนใส่เขา